โอ้ ตอนนั้นคือจ่มแท้ว่าอั่นเฮาเอาบริจาค
โอ้ เว้าเอิ้นผมคือ
<laughs>
บ่เด้อ
อ้าวสวัสดีกันอีกเช่นเคยครับหนุ่มเกษตรไทกาสินเพื่อนๆ
ไปหาหยังแน่นี่
มื้อนี้ก็พาพี่พาน้อง พาทุกคนมาหาหนูคือเก่าครับมื้อนี้กำลังเฮ็ด กับข้าว มื้อนี้จะเฮ็ดคลิปกับข้าวนะครับ
ว่างลงไปลุ่มลงไปพุ่นละ
ให้พี่น้องได้ชมกัน เพราะว่า
แต่ว่าร้อนบ่ได้ขี่มาหรอก
หนุ่มเกษตรก็ไปหาหนูมาแล้วนะครับเนาะ ไปเฮ็ดอาหารแลงครับมื้อนี้
ใจร้อน แต่ว่าลงไปหนบ่วงเฮาลง
นี่นะครับ หนูก็พักเรียบร้อย หนุ่มเกษตรก็พักเตรียมตำเครื่องไว้ ตำเครื่องไว้อย่างดี
โอ้พี่เฟื่องไปหอบมาของงานบ่
นะครับพัก เตรียม อุปกรณ์มาเฮ็ดขัวหนูแซ่บๆเลยมื้อนี้ มากับพ่อใหญ่น้อยร้อยล้านเฮา
ตำบ่ก้มตัว
ตำมื้อนี้บักทั่วก็สิตำสูตรเด็ดคือเก่า
เออ ตำเจ็บ
ตำแซ่บๆ
ๆมีม่วงมานำบ่
<laughs> มีบักม่วงเอามาอยู่นี่หน่วยหนึ่งมื้อนั้น
กินสม
นะครับพี่น้อง เนาะ อุปกรณ์เด้อพี่น้องนี่
หนูก็ได้หลายอยู่ดอกมื้อนี้
โอ้ก็ได้หลายว่าซั่น
4-5 ตัวแล้ว
พี่น้อยว่าได้4-5ตัวแล้วว่าซั่นเป็นตามาอยู่เนาะเป็นตายามอยู่เนาะ
หนูก็หลายบ่ได้ไปไกลหรอกบ่ได้ไปทางสารคามนำเพิ่นหรอก
<laughs> บ่อีกเดือนมืดจังไปเนาะ
หากินอยู่รอนี่เด้อ หากินอยู่รอนี่ล่ะเลาะ บางซุ่มบางซ้อนี่ล่ะ
เรากาฬสินธุ์นี่ล่ะติ ซะก่อน
กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มนี่ล่ะ ปลาซิวบอนคือแขกแกงหางนี่แหล้
เพื่อน หนุ่มเกษตรก็สิเอา
ว
มันของหนู จืนเอามันแล้วก่อนเนาะครับ
พี่น้องเอ้ย
จืนเอามันหมูซะก่อน เพราะว่า
มากินส้มกินเจียวไป
เพิ่นก็จังบ่คาวนะครับเฮ็ดเอาน้ำมันเพิ่นซะก่อน พี่น้องเบิ่งเลยว้าย <laughs> ไฟลุก <laughs> ไฟลุกแห้งลุกว่าเป็นอันผักบุ้งไฟแดงมันนี่ มันผัดผักบุ้งไฟแดง ไฟลุกแห้งไหล มันคักไหลลุกบุบปุ่นหนึ่ง
มันแห้ง มันบ่กินบ่
เกี่ยวเอามันก่อน จักหน่อยไฟก็ลุกบุบอีกเลยมันเพิ่นมันหลาย คือน้ำมัน ของหนูออกซะก่อนเนาะพี่น้อง
ก้อย ก้อยหนูบ่
โอ้ย พาผมกินไปทั่วอะไรก้อยหนูเลย
ก้อยหนูใส่มะม่วงบ่
สิก้อยหนูติ
ก้อยหนูใส่บักม่วงตัว
โอ้ยกำลังเคยได้ยินโอ้ ปิ้งดีๆบ่
ว่า นี่ดีตัว
เอาปรุงลงก่อนพี่น้องมันสิไหม้หม้อ ใส่น้ำมันของหนูออกมาแล้วพูดนะ โอ้ยเสียงผดจวดจวดจวดเลย บัดนี้เราก็เติมด้วยเครื่อง แกงครับบัดนี้ เครื่องแกงเราก็มีหลายอย่าง
เอาบักม่วงลงก้อยซ้อน ปิ้งย่าง ว้า
เครื่องแกงเราก็มีหลายอย่างเนาะพี่น้องที่ตำอยู่นี่มี พริก มีหัวขิงไข่เนาะครับ
สวรรค์มันหน้าเลย
สวรรค์วันนาเลยติ
ร้านมาแล้วร้าน ว้าย
นี่
เฮ็ดอีหยังเฮ็ดนี่ได้หลายตัวหรอ
มาที่นี่เราเอาลงแล้วก็สิมา ขั่วใหม่พี่น้อง ขั่วพริก กับ น้ำมันใส่กันบัดนี้ หนุ่มเกษตรลืมกระเทียมลงตัวนี้มาได้ อย่าลืมกระเทียมเด้อเพื่อนๆ ลืมกระเทียมบ่แม่นบ่หอม เราต้องเอากระเทียมลงก่อน เอาขั่วพริกขั่วกระเทียมเข้ากัน ซะก่อน ให้มันได้ที่ให้มันโอ้หอมห่วยๆแล้ว เริ่มหอม
ไปยังบ่ลงไปหาบ่วงกูคนละวัน
เริ่มหอมเราก็ใส่ ตัวนี้ลงไปเลยพี่น้องบาดนี้ ใส่เนื้อหนูลงไปเลย แล้วก็ขั่วบาดนี้ โอ้ยไฟ
ยังว่านี่ในบ่วงบ่มี เนาะยังบ่มีตีหาหน่อไม้
แห้งดีครับ เป็นไงล่ะพี่น้องเอ้ย ขั่วมันจวดๆ เลย
บ่หาน้ำมันพืชยาก
บ่ได้หาน้ำมันพืชยากแล้ว เฮาก็เอามันในพวงหนูนี่แหละ พวงไส้หนู มาขั่วจืดน้ำมันออกซะก่อน
ลองเบิ่งตัว
คันเฮาบ่เฮ็ดแบบนี้มันก็จะขุยเนาะครับ เฮาก็ขั่วให้มันมัน
โอ้ย
ผสมผสานกัน
ลองเบิ่งตัว
<laughs> เสียงสด เสียงสดว่ามันสดข้าวปุ้นเนาะมื้อนั้นเนาะ แซ่บหลายบ่ คักแม่นบ่
เออ
โอ้
โอ้
บักม่วงก็มี
ม่วงคือสมคัก
ขั้นตอนต่อไปเฮาก็ น้อยๆ ยื่นหัวผักให้แหน่ เอาหัวผักลงมาขั่วใส่กันเนาะพี่น้อง หัวผักบัวซะก่อนเด้อ เฮาก็ต้องเอาหัวผักบัว
ซุ่มจ้อยว่ะ
เอาซุมหัวผักบัวน่ะมาลงซะก่อน อันซุมนั้นเอาไว้ก่อน ต้องเอาหัวมันลงซะก่อน นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็เอาหัวผักบัวลงซะก่อน แต่ว่าใบเพิ่นอย่าเพิ่งเอาลงครับ ตอนเฮาสิปรุงจึงเอาลง ขั่วที่
มา
หัวบัวซะก่อน
ลงมาวาง
ตอนต่อไปเฮาก็จั่งเอาใบเพิ่นลงนำก้นเนาะครับ ตอนเฮาจะปรุง โอ้ ไฟก็ลุกคัก นี่นะพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา มาหาหนู ก็ต้องกินหนู เมนูอีสานบ้านเฮา โอ้ย หอมคักบ่า เออ ผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองนา อดเอาเด้อ อดเอา หอมคัก
กินตำบักม่วงเอ้ย
หอมห่วยๆ เลย นี่พี่น้อง คันเฮาคั่วให้มันแห้ง น้ำมันเพิ่นก็จะออกเนาะครับ ต่อไปเฮาก็ทำการ
โอ้ ว่าไงหนู
หยอดน้ำเนาะครับ พอเพิ่นแห้งได้ที่ เฮาก็หยอดน้ำ นี่นะครับพี่น้อง
แห้งแล้วยัง
เอา สำหรับคลิปนี้หนุ่มเกษตรก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มเกษตรไทกาสินในเด้อเพื่อนๆ คลิปหน้ามีดีๆ ก็จะให้พี่น้องได้ชมกันอีกเนาะครับเนาะ มานำกันกับพ่อใหญ่น้อยกับพ่อใหญ่ล้านครับ กำลังย่องบักม่วง
ของแซ่บเกิน
ยามหิดก็ไปนำ
ก้อย
ยามหิดก็เพิ่นละเก่งคัก หิดละงูกหิดหยังก็ได้ ภูนี่ต้อง
ก้อยกะปอมเด้
ไปภูไปเขานี่ต้องยกให้พ่อใหญ่น้อยเนาะครับ อาจารย์น้อยเพิ่นว่า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับ โอ้ หอมคัก คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม